ดอกใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็สีแบบสดใสมากเลยค่ะเนี่ย แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ กระถางนี้ปลูกมาเป็นปีแล้วค่ะ ก็จะให้ดอกตลอดเลยนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่สีสวยสดด้วยนะคะ แต่ว่ามีเคล็ดลับนะคะ แล้วก็วิธีดีๆค่ะ นั่นก็คือต้องใช้ฮอร์โมน ใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ เร่งดอกประจำค่ะ ทุกๆ 1 เดือนนะคะ ต้องให้ถึงจะได้ดอกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาดูแลนะคะ ต้นแพรเซี่ยงไฮ้กับคุณนายตื่นสายนะคะ จากต้นเก่าๆโทรมๆนะคะ ปลูกมาเป็นปีแล้วก็ยังให้ดอกสวยงามนะคะทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้เพื่อเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็เร่งดอกแพรเซี่ยงไฮ้กับคุณนายตื่นสายนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะ หาได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นค่ะ ก็ประมาณลิตร2ลิตร3ลิตรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะดีต่อระบบการเจริญเติบโตนะคะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้แข็งแรงโตเร็วค่ะให้เขียวงามนะคะ ต่อไปค่ะกะปิค่ะ ตัวนี้จะมีสารไซโตซานนะคะ มีฟอสฟอรัสค่ะ มีแคลเซียมนะคะทำให้พืชผักแข็งแรงนะคะ ไม้ดอกนะคะ วันนี้เราใช้กับแพรเซี่ยงไฮ้กระตุ้นการออกดอกได้ดีค่ะ ต่อไปค่ะนมนะคะ นมรสจืดค่ะ นี่จะเป็นนมโรงเรียนลูกไม่ดื่มแล้วนะคะ เสียเสียเนี่ยค่ะบูดบูดนำมาใช้บำรุงดอกไม้ต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ ในนี้เขาจะมีวิตามินนะคะ แล้วก็มีแคลเซียมนะคะบำรุงดอกบำรุงใบได้เป็นอย่างดีค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะบำรุงเร่งดอกนะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าปลูกยังไงให้เขาโตเร็วเขียวงาม พร้อมที่จะออกดอกเร็วค่ะ คุณนายตื่นสายเขาจะมีดอกชั้นเดียวนะคะ มีบานแล้วนะคะ ไม่ชอบน้ำขังน้ำแฉะค่ะ เวลาปลูกเราต้องใช้ดินร่วนปนทรายหรือไม่ก็ดินทรายนะคะ เขาจะชอบแบบว่าดินที่ระบายน้ำได้ดี จะเจริญงอกงามดีค่ะ กระถางนี้นะคะ ปลูกมา1 ปีแล้วนะคะ ซึ่งให้ดอกตลอดเลย วิธีการง่ายๆคุณผู้ชมต้องขยันหมั่นเด็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเด็ดไปแล้วนะคะ เขาก็จะงอกมาใหม่เนาะ เด็ดแล้วก็จิ้มลงดินปักชำอะค่ะ ลงดินไปเลย เพื่อที่จะให้ต้นใหม่ที่เราชำนะคะ โตทันต้นเก่าค่ะ ดอกเขาก็จะออกพรึบไปหมดเลย ก็จะสวยงามนะคะ กระถางนี้ก็1 ปีแล้วเช่นกันค่ะเนี่ย ดอกกำลังจะออกเยอะเลยนะคะ ต้นไหนที่ เน่าหรือว่าต้นโทรมนะคะ คุณผู้ชมก็ เอาออกไปเลยนะคะ เนี่ย เราสามารถเอาตัวนี้นะคะ ไปปักชำลงดิน ปลูกเป็นกระถางใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะปลูกให้ดูด้วยว่าทำยังไงให้แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ งามๆออกดอกเยอะๆดอกใหญ่ๆค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะทำให้ต้นแพรเซี่ยงไฮ้กับคุณนายตื่นสายของเรานะคะ ออกดอกเนี่ยสวยงามคือเริ่มจากการปลูกก่อนนะคะนั่นก็คือการเตรียมดินค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเขาจะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ เป็นดินทรายหรือว่าดินร่วนปนทรายค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนไม่มีนะคะ ก็ใช้ดินถุงที่เขาปรุงมาแล้ว ซื้อตามร้านขายต้นไม้ได้เลยค่ะ หลังจากที่นำลงกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ รดน้ำก่อนนะคะ ที่เตรียมดินเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมก็นี่ ไปเตรียมกิ่งนะคะ ก็ไปตัดจากกระถางนั่นแหละค่ะ ยาวๆแบบนี้ได้หลายต้นเลยนะคะ นี่คุณนายตื่นสายเนาะนี่แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มการชำเลยนะคะ อุปกรณ์ก็คือไม้ค่ะ ไม้ให้แบบว่าใหญ่กว่า กิ่งพันธุ์หน่อยนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้จะปลูกคุณนายตื่นสายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ เอาไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ ใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปนำร่องก่อนค่ะ ถ้าลักษณะอย่างนี้ดูให้ถูกทางด้วยนะคะนี่ จิ้มลงไปเลย ปลูกให้ห่างกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาเป็นแบบไม้เลื้อยเนาะเขาก็จะเป็นเถาอะค่ะเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าปลูกถี่เกินไปเขาจะไม่โตนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เราตัด กิ่งแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ 8 อาทิตย์นะคะ เขาก็จะให้ดอกเราแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกเขาอยู่ตรงปลายอยู่แล้วเนาะเป็นตุ่มอย่างเงี้ยค่ะ วันเดียวเขาก็บานแล้วนะคะเนี่ย เรียบร้อยรดน้ำตามทันทีค่ะ โดยที่เรายังไม่ต้องให้ปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้ควรที่จะรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ ทุกวันค่ะ หลังจากที่เจริญงอกงามแล้วนะคะ ควรที่จะรดน้ำวันละ1ครั้งค่ะ วางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกแดดนะคะ สัก 2-3 วันนะคะ วางไว้ในที่โดนแดดค่ะ เขาจะเจริญงอกงามดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ 3-4 อาทิตย์เริ่มให้ปุ๋ยเร่งการออกดอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำปุ๋ยเร่งดอกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ก็จะมี นมรสจืดนะคะ แล้วก็มีกะปิมีน้ำซาวข้าวเท่านี้เองค่ะละลายกะปิก่อนค่ะ ใช้กะปินิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ กะกะเอาก็ได้เนาะสัก1ช้อนชาก็ได้ เราไม่ได้ทำเยอะเนาะ ลงไปละลายกะปิสักหน่อยนึงกะปิเขาจะมีเคยนะคะ มีฟอสฟอรัสเนาะ มีแคลเซียมซึ่งทำให้ต้นแข็งแรง กระตุ้นการออกดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาข้างตาดอกนะคะ ใช้กับพืชชนิดอื่นได้ด้วยนะคะไปค่ะทำให้สีสวยสดนะคะ ใบใหญ่ดอกใหญ่ นมบูดนมเหลือใช้ได้หมดนะคะ สัก2ช้อน ก็เทใส่น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้เลย มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะ ใช้ได้เลยไม่ยุ่งยากไม่เสียเวลานะคะ อัตราการใช้นะคะฮอร์โมนที่ผสมไว้นะคะ1แก้วก็ประมาณ200 มล.ค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ นี่น้ำ10 ลิตรก็ใช้ประมาณครึ่งแก้วกะกะเอาก็ได้หรือ1แก้วไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปรดแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายได้เลยค่ะ เดือนละ1ครั้งพอนะคะ ไม่ต้องให้เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้นี่ค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะนี้จะปลูกแบบ แขวนนะคะ ในขวดพลาสติกค่ะนี่บานแล้วนะคะ ดอกออกเพียบเลยนะคะนี่ เร่งการเจริญเติบโตกระตุ้นการออกดอกได้เลยค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ควรที่จะเป็นช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นค่ะ ก่อนที่ดอกเขาจะบานนะคะ นี่จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ นี่อันนี้ก็เพิ่งจะชำไป มาด้านนี้นะคะ กำลังแตกยอดแตกใบงามมากๆเลยค่ะ ให้เดือนละ1 ครั้งพอค่ะ เขาดูแลง่ายนะคะ ให้เยอะมากเกินไปต้นเขาก็จะเน่า แต่ถ้าไม่ใส่เขาก็ไม่ออกดอกเยอะ ดอกไม่ใหญ่ไม่งามนะคะ เคล็ดลับสำคัญนั่นก็คือต้องวางไว้ปลูกไว้ในที่เจอแดดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เขาถึงจะออกดอกนะคะ เจริญงอกงามดีค่ะ เพราะคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะชอบแดดนะคะ เขาถึงจะออกดอกค่ะ ถ้าไม่เจอแดดนี่ไม่ออกดอกเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกลงกระถางหรือว่าปลูกลงดินนะคะ ก็สวยงามทั้งนั้นเลย จะได้ออกดอกให้เราได้ชื่นชมตลอดทั้งปีค่ะ เป็นวิธีการดูแลแพรเซี่ยงไฮ้แบบง่ายๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขทุกวันค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ